ในช่วงฟุตบอลโลกแบบนี้แน่นอนคุณผู้ชมครับคอบอลทุกคนแหละคงไม่อยากพลาดแมตช์สำคัญในดวงใจแต่สำหรับกลุ่มพนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยหรือว่านักดับเพลิงนี่แหละที่เขาจะต้องพร้อมตลอดเวลานะครับในการเผชิญเหตุที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
แต่ขณะเดียวกันแหมเขาก็อยากที่จะติดตามบอลโลกครั้งนี้ไปด้วยกัน เรียกว่าถ้าเป็นการ standby ด้วยถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติงานตลอดเวลานะครับ
ครับ
เราพาไปดูนะครับบรรยากาศชมการแข่งขันฟุตบอลโลกตามร้านอาหารสถานบันเทิงไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับการแข่งขันฟุตบอลนี่คือที่บริเวณ ที่นั่งพักของกลุ่มพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสังกัดเทศบาลพระพลานารายณ์นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีที่คนกลุ่มนี้นะครับแน่นอนครับทำหน้าที่คอยเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นเหตุอัคคีภัยอุบัติเหตุสาธารณภัยเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆในพื้นที่นะครับก็ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ทีนี้พอเข้าช่วงเทศกาลบอลโลกแบบนี้แน่นอนครับนี่ฮะก็จะนั่ง <laughs> ดูบอลกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับโดยจ่าเอกโสรสสิทธิเวชครับหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลพระพลานารายณ์ก็บอกว่าโชคดีนะครับที่ทางเทศบาลเนี่ยเข้าใจว่าพนักงานอยากดูบอลเหมือนกันก็เลยเปิดโอกาสให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนมานั่งชมการแข่งขันฟุตบอลได้ขณะที่กำลังเฝ้าระวังเหตุเพื่อจะได้เป็นการผ่อนคลายแล้วก็เตรียมพร้อมกันตลอดเวลาโดยเน้นย้ำบอกว่าที่ดูก็เพื่อความสนุกสนานผ่อนคลายไม่ได้เล่นการพนงพนันกันที่สำคัญพนักงานประจำวิทยุสื่อสารเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์กล้องวงจรปิดก็พร้อมรับโทรศัพท์แจ้งเหตุเสมอถ้าหากว่ามีการติดต่อเข้ามา
ครับ
แล้วก็แน่นอนครับไม่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามระเบียบที่ปฏิบัติกันมาเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเวลาปฏิบัติราชการและที่สำคัญเป็นสถานที่ราชการครับ
ครับ
ดีกับเจ้าหน้าที่ของดับเพลิงยังไงบ้างครับ
อ๋อก็เตรียมพร้อมได้ ผ่อนคลายแล้วก็ได้เตรียมพร้อมแล้วก็ พร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ ได้ในช่วงนี้เพราะว่าทุกคนก็อยู่ในช่วง ดูบอลโลกกันทุกคนแล้วก็ทำให้ ลูกน้องได้รู้สึกว่าได้รีแลกซ์ได้ ผ่อนคลายนะครับอิริยาบถไม่ต้อง เครียดนะครับช่วงนี้ ก็ดีครับช่วงนี้ มีความสุขทุกคน